พระโพธิสัตว์กวนอิมปางเหยียบมังกร เป็นปางแห่งความสำเร็จในทุกประการ ประวัติความเป็นมาของปางนี้ก็คือ พระแม่กวนอิมปางยืนมังกร เป็นปางที่เกิดขึ้นในสมัยพระแม่กวนอิมอยู่ในแดนสุขาวดี มีพญาเต่าและพญามังกรบำเพ็ญเพียรมานาน จนสามารถแปลงร่างกายเป็นคนได้ ครั้งหนึ่ง ลูกชายพญามังกร ซึ่งมีนิสัยเกเรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ได้แปลงร่างกายเป็นคนมาเที่ยวเล่นที่เมืองมนุษย์ ได้เกิดหลงรักหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านนั้น และได้ล่วงเกินนาง ก่อนที่จะฆ่านางทิ้ง จนชาวบ้านจับได้ และได้ฆ่าลูกพญามังกรทิ้ง เมื่อพญามังกรทราบข่าวว่ามีคนฆ่าลูกตนเอง จึงโกรธมาก และได้มาอาละวาดที่เมืองมนุษย์ ทำให้น้ำท่วม เกิดความวุ่นวายขึ้น และเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีคนตายเป็นจำนวนมาก วิญญาณของผู้ตายจึงได้ไปร้องเรียนบนเทวโลก หาผู้ที่อาสาลงมาปราบพญามังกร พระแม่กวนอิมเห็นว่าถ้าหากให้ผู้อื่นลงไปปราบพญามังกร อาจถูกฆ่าตายได้ เพราะพญามังกรผู้นี้ได้บำเพ็ญเพียรมานาน มีตบะและบารมีแก่กล้ามาก จึงอาสาลงมาปราบพญามังกรด้วยตนเอง จนสามารถปราบพญามังกรได้ และทำให้พญามังกรตนนั้นสำนึกผิด พร้อมทั้งยอมให้เจ้าแม่กวนอิมเหยียบหลังขึ้นไปจองจำ หรือบำเพ็ญเพียรบนสวรรค์ต่อมา ตามความเชื่อนั้น พระแม่กวนอิมปางยืนบนหลังมังกรนี้ เหมาะสำหรับการอธิษฐาน ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ความสำเร็จในทุกประการ การปกปักรักษาคุ้มครองให้ปลอดภัย แก่ผู้ที่เคารพและกราบไหว้บูชา ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความร่มเย็นเป็นสุข อุดมสมบูรณ์ อายุมั่นขวัญยืน หรือการขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลได้อีกด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ รบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไร หรือต้องการติชมในการทำคลิปของผม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ